สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำบั๊กวิ่งเร็วนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกก็คือให้เราใส่เป็นชุดอาลิสแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นชุดที่สามารถกดให้เราตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่มากๆได้เลยนะคะทุกคน พอเราใส่ชุดนี้เสร็จให้เรากดมาที่เมนูด้านบน วาร์ปมาที่ cake shop ไม่ได้ซื้อเค้กนะ แต่ว่าให้เราเนี่ยหันมาทางขวามือที่เป็นโรงเรียนอนุบาลนะ แล้วเราก็เนี่ยมาอยู่แถวแถวตึกสีชมพูตรงนี้เลย เอ้ย ห้องสีชมพูสิ แล้วเรากดตัวใหญ่ตรงนี้นะ ให้เข้าไปใกล้ๆวงสีเขียวแล้วก็กดตัวใหญ่ ผ่านวงสีเขียวให้ครบสองรอบนะ วงสีเขียวรอบที่หนึ่งก็จะตัวแบบนี้ แล้วก็ผ่านวงสีเขียวรอบที่สองนะคะ ตอนนี้เราก็จะวิ่งเร็วแบบนี้นะ คือแบบวิ่งเร็วกว่าคนปกติในเกมไปแบบร้อยเท่าเลยนะคะทุกคน สามารถวิ่งทะลุของได้แล้วก็เวลากระโดดเนี่ย กระโดดทีนึงก็คือข้ามตึกข้ามอะไรได้เลยนะคะ คือแบบมันเจ๋งมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่อยากได้มุมไกลๆแบบนี้ เราก็มีวิธีที่จะทำให้มุมเนี่ย เออกลับมาเป็นมุมคนปกตินะ เพราะมุมแบบนี้มันจะทำให้เราดูตัวเล็กเกิน เห็นไหมเวลาเดินชนคนก็จะกระเด็นด้วย เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่อยากให้คนกระเด็นเนี่ย กดมาที่ตัวเล็กตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็กดตัวใหญ่อีกรอบหนึ่ง เวลาเดินชนเนี่ยแค่นี้ก็จะไม่คนก็จะไม่กระเด็นหรือว่ามุมก็จะเป็นปกติแล้วนะคะ แต่ว่าความวิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงก็ยังจะเหมือนเดิมนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำเป็นแบบละครแบบผีวิ่งเร็ว คนวิ่งเร็ว มีพลังวิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้วิธีนี้นำไปทำได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย